ตานี้ผมใช้เป็นวิสารล็อตอีกฝ่ายหนึ่งใช้เป็นชาร์กสเกล สองต่อศูนย์ ตอนนี้ผมเลือกเป็นซามูไรคาลิเบอร์ ส่วนอีกฝ่ายเลือกเป็นไทแรโนรอครับ โอ๊ยชุดแรงไปหน่อยโดนตากล้อง สองต่อหนึ่ง อันนี้ผมเลือกใช้เป็นฟินิกวิง เขาเลือกใช้เป็น Impact Drake อ้าวไอเด็กนี่มันขี้โกงนี่หว่า ส่วนตอนนี้ฟาวเพราะเมื่อกี้อี Impact Drake ลงหลัง สุดท้ายก็โดน Impact Drake โอเวอร์พริบตา สี่ ต่อหนึ่ง ตอนนี้ผมเลือกเป็นซามูไรคาลิเบอร์ ส่วนอีกฝ่ายเลือกเป็นไทโนรอ สี่ ต่อสอง อันนี้ผมเลือกเป็นวิสารอสอีกฝ่ายเลือกเป็นชาร์กสเกล สี่ ต่อสาม ครั้งนี้ผมเลือกเป็นฟินิกวิงอีกฝ่ายเลือกเป็นไทโนรอ สี่ ต่อสี่ จากเรียงเบใหม่ ตอนนี้ผมใช้เป็นฟินิกวิงอีกฝ่ายเลือกเป็นชาร์กสเกล สี่ ต่อห้า ตอนนี้ผมใช้เป็นวิสารล็อตอีกฝ่ายเลือกเป็นชาร์กสเกล จบเกมอย่างสวยด้วย Extreme Finish